สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดู ส้มโอทับทิมสยามนะครับ นำกิ่งพันธุ์มาจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเอามาปลูกไว้ที่นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ดินก็จะเป็นลักษณะดินร่วนปนดินทรายนะครับเป็นดินทั่วไป ผมลองปอกเปลือกดูแล้วมันยังสุกไม่เต็มที่นะครับก็คือสีมันจะออกสีแดง ถ้าเต็มที่สีจะออกสีแดงอมชมพูนะครับแต่เนี้ย ยังสีมันยังไม่เข้มเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ช่วงไหนถึงจะสุกพอดี ผมก็เลยลอง ปอกเปลือกดูนะครับว่า สีมันจะเป็นลักษณะแบบไหนเป็นต้นพันธุ์แท้ไหมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นต้นพันธุ์แท้แน่นอนเพราะว่า แกะดูแล้วนะครับสีแดงจริงแต่ว่าแดงยังไม่เข้มเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่า ถือว่ายังไม่ ผลยังไม่แก่จัดนะครับเดี๋ยวจะชิมรสชาติดูว่ารสชาติ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูก่อน นี่ครับต้นพันธุ์ที่ปลูกไว้ นี่ครับ มีอยู่1ต้นนะครับ1ต้น ส่วนต้นทางนู้นจะเป็นพันธุ์ทองดีนะครับเนื้อสีชมพูต้นนี้ผมได้ตอนกิ่งไว้แล้วประมาณ13กิ่งนะครับใช้เวลาตอนนานมากประมาณ4เดือน 4 เดือนรากถึงจะออก ใครมีข้อแนะนำอะไรก็แนะนำเข้ามานะครับว่า ตอนกิ่งส้มโอตอนยังไงให้รากออกเร็วก็แนะนำผมด้วยนะครับ เพราะว่าผม ตั้งแต่ตอนกิ่งมาหลายๆกิ่งพันธุ์มะนาว ฝรั่ง สะเดานะครับใช้เวลาประมาณสัก30วันก็เห็นราก แต่ส้มโอเนี่ยผมตอน4เดือนครับรากออกผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรผมก็เลยว่าจะสั่ง แบบ รากนะครับสั่งแบบต้นตอเอามาทาบเอาเลยเพราะว่า มันง่ายดีผมก็ถนัดในเรื่องของการทาบอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาทาบกิ่งพันธุ์ตัวนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ว่าจะเอาไปขยายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งตอนที่ผมตอนไว้นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ นี่นะครับก็เป็นกิ่งพันธุ์ที่ผมได้ตอนไว้นะครับชำไว้ในถุงดำประมาณ1เดือนนะครับ กิ่งกำลังน่ารักสวยงาม ใบกำลังแตก ใบออกมาหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเอาลงไปชำเนี่ยใบมันก็ จะร่วง ตอนนี้รากเดินในถุงดำแล้ว ใบก็เริ่มแทงออกมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ใกล้ๆ ส้มโอทับทิมสยาม สีสันสวยงามนะครับ กิ่งแท้นะครับไม่ได้เอามาผูกไว้กับต้นนะเป็นกิ่งแท้กิ่งนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่า ผลตัวนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่า ผมได้ตอนกิ่งตรงนี้นะครับนี่ตอนไว้ 5-6 เดือนแล้ว ตอนไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ ตัวนี้มันออกดอกครับ ตอนไว้มันก็เลยทำให้ผลตัวนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นกิ่งที่ตอนไว้ แล้วมันก็ออกดอกออกติดผลนะครับ มีหลายกิ่งเลยกิ่งไหนที่ผมตอนมันจะ ติดผลเนี่ยอย่าง อย่างตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวที่ตอนไว้ นี่ตุ้มตอนด้านล่าง อันไหนตอนไว้จะออกดอกติดผล แต่ตัวนี้นะครับ จะให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ตอนไม่ใช่กิ่งตอนดูครับ อันนี้ลูกจะสมบูรณ์สวยนะครับ ดู สวยมากลูกนี้ครับ สองลูกนี้สวยมาก ตอนแรกว่าจะเด็ดทิ้ง ให้เหลือลูกเดียว แต่ทีนี้เสียดายนะครับ เสียดายก็เลยไม่ได้เด็ด นี่ครับ สวยงามนะครับ ดูกิ่งเนี่ย ลูกกำลังสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับเพื่อนๆส้มโอทับทิมสยาม ปลูกไว้ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ